ครับผมอ่ะ สวัสดีปีใหม่อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของประเสริฐอ่ะ อ่ะ ก้าวเป็นทางการอ่ะสวัสดีปีใหม่อ่ะปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วทุกทวีปอ่ะทั่วทุกมุมโลกทั่วทุกมุมของประเทศไทยอ่ะ ที่ติดตามแนวทางของพ่อเสริฐ อ่ะซึ่งเป็นแนวทางแนวทางพ่อเสริฐเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี จะ ได้ติดตามแนวทางของพ่อเสริฐมาตั้งแต่ต้นจนทุกวันนี้ก็น่าจะพอรู้ทิศทางอ่ะพ่อเสริฐ คลิปนี้พ่อเสริฐจะบอกแนวทางวิธีเล่นอ่ะสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐ อ่ะวิธีเล่นอ่ะอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ให้จับตาดูที่อ่ะเด่นรองกัน อ่ะเด่นรองกันหรือว่าจะเป็นตัววิ่งลูด หรือว่าจะเป็นตัววิ่งลูด อ่ะที่สุดๆก็คือหลักหน่วยอ่ะพ่อเสริฐมีความชำนาญเรื่องหลักหน่วย น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าหลักหน่วย อ่ะแล้วก็ชุดวิน อ่ะชุดวิน คุณจะวินห้าตัวคุณก็เอาไปถึงเจ็ดวินเจ็ดตัวคุณก็เอาถึงห้ากับสี่ อ่ะสำหรับชุดวิน อ่า สำหรับชุดสามตัวสำหรับงวดวันที่ห้าเดือนมกราปีหกหก อ่าพ่อเสริฐให้ไปลงทุนแบบเน้นๆอ่ะสามหางแต่พ่อเสริฐให้ไปทั้งหมดหกหาง อ่า สามตัวอ่าตัวกันก่อนเจ็ดหกสาม หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งสี่สามตัวกัน ตัวที่น่าลงทุนศูนย์สามสาม ศูนย์หกสามแล้วก็ศูนย์หกหนึ่ง แสดงว่า <coughs> หลักร้อยคือศูนย์หลักร้อยคือศูนย์ อ่า สำหรับจับคู่ อ่าจับคู่อ่า พ่อเสริฐเวอร์ชั่นใหม่อ่าต่อไปจะมีบนหกหางล่างหกหางเน้นสามหาง บนสี่ห้า หกเจ็ดหกหนึ่งอ่าตัวสำรอง ตัวเน้นเจ็ดศูนย์หกสามสามสาม อ่า จับคู่ล่าง สามหนึ่งสี่ศูนย์ห้าศูนย์ตัวสำรอง ตัวเน้นหกหก สามศูนย์หกศูนย์ สำหรับตัวเน้นตัวเน้นอ่า อ่าสำหรับ เอฟ ซี อ่าที่ติดตามผลงานของพ่อเสริฐอ่า อ่าสวัสดีปีใหม่และพ่อเสริฐขอฝาก อ่าช่อง YouTube น้องใหม่อ่าช่องน้องใหม่ YouTube อ่าฝาก เอฟ ซี พ่อเสริฐกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยช่อง อ่าลูกศิษย์พ่อเสริฐ ลูกศิษย์พ่อเสริฐซึ่งอ่าดำเนินการโดยอ่า พี่แดงกำแพงเพชรอ่าเป็นคนเป็นคนทำคลิปทำ YouTube อ่าช่องนี้ช่องน้องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของลูกศิษย์พ่อเสริฐด้วย ถ้า เอฟ ซี พ่อเสริฐถ้าคนไหนอยากทำ YouTube ก็ยื่นข้อจำนงมาว่าเอออยากทำพ่อเสริฐจะแนะนำวิธีทำให้แล้วก็ เอาไป ลงได้เลย ลงเฉพาะแนวทางของพ่อเสริฐหรือว่าจะเป็นเลขธูป ภูมิปู่ภูมิย่าลงได้ พ่อเสริฐอนุญาตให้ทำถ้าใครอยากทำก็ยื่นความจำนงเข้ามาเลยนะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาฮานอย พ่อเสริฐมั่นใจว่าฮานอยนี่น่าจะเดินดีที่สุด ฮานอยนี่น่าจะเดินดีที่สุดอ่า เอฟ ซี ที่ตามพ่อเสริฐอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอ่าอะไรไอทางด้านอ่าฮานอย ลาวหรือว่าลาวสตาร์ลาวสตาร์ก็มีใครอยากเล่นลาวสตาร์ก็คอมเมนต์เข้ามาทางช่องได้เลยหรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยอ่ารัฐบาลไทยก็จะมีอ่าเลขอ่าอาจารย์พรประเสริฐแล้วก็จะเป็นเลขปู่ขาวพันล้านเลขย่าซินเนียนอ่าเราจะตามไปให้ทุกช็อตทุกช็อตให้ เอฟ ซี ติดตามแนวทางของพ่อเสริฐทุกแนวทาง ทางช่องลูกศิษย์ ของพ่อเสริฐลูกศิษย์พ่อเสริฐ หรือว่าจะเป็นทางช่องพ่อเสริฐเฮงเฮงอ่ะเข้าติดตามได้อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะขอให้ เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยตลอดปีหกเจ็ดเอารวยๆปังๆเฮงสาธุสาธุสาธุ